สวัสดีครับบริษัท A S P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับนอกสถานที่นิดหนึ่งอันนี้ก็คือ เราจะมาส่งนะครับสินค้าให้กับลูกค้านะผมก็คือจะเป็น มอเตอร์วาล์วนะครับ ตอนนี้พอดีอยู่ตรงหน้าขนส่งตรงนี้พอดีนะครับก็คือขับรถมาแล้วก็ มีลูกค้านะครับก็คืออยากให้รีวิวสินค้าให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้เลยก็คือ เราก็จะ แนะนำนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น มอเตอร์วาล์วนะครับหรือ ที่ใช้กันอยู่ในพวก น้ำเย็นหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือจะเป็นพวกแอร์ชิลเลอร์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับตัวสีฟ้าด้านบนตัวนี้เป็นมอเตอร์รุ่นนี้นะครับผม เราก็จะใช้ไปขับ นะครับ two way valve ก็คือตัวนี้เป็นทองเหลืองขนาดสี่หุนนะครับ หรือหนึ่งทับสองนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะใช้ มอเตอร์ตัวนี้เป็นการขับเปิดวาล์วให้น้ำเย็นไหลนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็น มอเตอร์กันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องอยู่ใน ในร่มนะครับหรือว่าอยู่ตามพวก ในตึกอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นระบบ แอร์น้ำเย็นต่างๆนะครับผมที่เรียกกันว่าชิลเลอร์นะครับก็คือใช้น้ำเย็นมาวนคอยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ตัวที่เราเห็นตรงนี้นะครับ รุ่นนะครับผม รุ่นที่เราเห็นตรงนี้ นะครับก็จะเห็นว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ วี เอ เก้าหนึ่งศูนย์สี่ จี จี เอ สาม เอส ตัวนี้นะครับผม เราสามารถที่จะ manual จากตัวนี้ได้กรณีไม่มีไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดเราจ่ายไฟเข้ามาเนี่ยเราก็จ่ายเข้าเข้ามาที่ยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับผมจะกินกระแสอยู่ที่ สองจุดเก้า แอมป์พอเราจ่ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ วาล์วตัวนี้จะเปิดตัวขึ้นนะครับให้น้ำไหลได้นั่นเองนะครับการ manual นะครับผม วิธีการ manual ก็ไม่ยากนะครับ เอ่อเราสามารถที่จะกด นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้เพื่อทำการ manual ได้กรณีถ้าเกิดว่า ไฟฟ้าไม่มีนะครับเรายังสามารถเปิดวาล์วได้ฉุกเฉินได้นะครับอันนี้ก็เป็น อของลูกค้าที่สั่งไว้สองตัวเลยนะครับผม เราก็เตรียมมาส่งเลยนะครับตอนนี้ก็ เตรียมจะส่งให้ลูกค้าแต่ว่า ลูกค้าต้องการให้รีวิวนะครับ แนะนำลูกค้าเข้าไปนะครับก็คือท่านอื่นอาจจะสนใจอะไรพวกนี้เราก็เลยแนะนำให้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมลงไปนะครับทำการแพ็คส่งลูกค้านั่นเองนะครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ นะครับก็วิธีการ manual นะครับกรณีไม่มีไฟฟ้านะครับผมเราจะเห็นตัวนี้นะครับเป็นตัวหมุนเปิดตัวนี้นะครับมีมากกับน้อยตัวนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกศรตัวนี้นะครับด้ามจับมาที่ศูนย์ตัวนี้แสดงว่ามันเปิดอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ ปิดอยู่นั่นเองนะครับตัววาล์วตัวนี้ก็จะปิดอยู่วิธีการ manual เราจะต้องกดปุ่มตัวสีแดงตัวนี้ให้ จมลงไปเยอะๆแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับหมุนตัวนี้เลยพอหมุนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดให้ นี่นะครับก็คือเห็นนิ้วเราอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับตัววาล์วก็จะเปิดให้แบบนี้นะครับผม เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเราต้องการเปิด อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถ manual ได้นะครับผม ก็คือเปิดแบบนี้ เปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับมาที่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็วาล์วมันจะเปิดมานิดเดียวนะครับผม หรือเราจะสามารถรีได้นะครับ ถ้าเกิดเป็น manual เนี่ยเราสามารถรีได้ เราต้องการเปิดมากเปิดน้อยเนี่ยนะครับ เราสามารถกดปุ่มแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ มันก็จะหมุนตามที่เรา ต้องการนะครับ ต้องการเปิดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สังเกตตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะ ก็คือตัวนี้ตัวจ่ายไฟเข้านะครับผม นะครับ มีเท่านี้เอง โอเคครับ